ความรู้สึกครับวันนี้ครับเป็นไงบ้างครับ
อ๋อ ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วกันที่วันนี้จะได้มาร่วมอีเวนต์กับเลครับผมก็
ใช่ครับ
จริงๆก็เป็นเป็นเด็กกินเลมาตลอดครับ แล้วก็วันนี้มาในเขาเรียกอะไรงานที่แบบว่า ยิ้มเว ยิ้มเลใน way ของคุณ
อ่าใช่
ครับก็ตื่นเต้นที่ได้เข้ามา
ครับอ่ะอย่างเรามาผูกพันกับเลยังไงบ้างครับ
ก็ผมบอกเลยว่าผม กินเลมาตั้งแต่เด็กเลย แล้วก็มีเรียกว่ารสชาติที่ผมชอบมากๆ คือหล่อห่อห่อสีเขียว
โรลลี่สาหร่าย
โรลลี่สาหร่ายใช่ผมชอบมากรสนี้ ใช่ครับ
เราบ้างครับเป็นไงบ้างเล
ครับก็เหมือนเพื่อนเลยครับ ก็ผูกพันกับเลมาตั้งแต่เด็กเหมือนกันก็ได้กินเลมาตั้งแต่ตอนเด็กๆเหมือนกัน แล้วก็รสชาติที่ชอบ หรือว่ารสชาติที่กินบ่อยๆที่สุดน่าจะเป็นรสชาติ original เลยครับที่เป็นสีเหลือง
ครับมีอะไรฝากอ่ะ ฝากหน่อยกิจกรรมวันนี้หน่อยค่ะลูกมา
วันนี้จะมาทำอะไรบ้าง
อ๋อ ก็วันนี้วันนี้ก็จะมีแบบแบบเป็นเขาเรียกมีมีอีเวนต์เล่นเกม
ใช่ครับเล่นเกมในงาน
น้อย ในในในเขาเรียกอะไรเลยิ้มยิ้มเลใน way ของคุณก็เดี๋ยวให้ติดตามว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็วันนี้มีแขกไม่ใช่แขกเลยหรอกมีเจอพี่พีพีด้วย
อ่าใช่ครับ
ก็รอดูว่าจะได้ทำอะไรด้วยกันครับ
ใช่
ฝากแฟนๆหน่อยดีกว่า
ครับฝากผลงานหน่อยนะ
ผลงานใช่ไหม ฝากผลงานหรือว่าฝากงานดี
ฝากงานด้วยยิ้มเลใน way ของคุณมา
ก็ฝากทุกคนนะครับ ก็ติดตามด้วยแล้วก็ตอนนี้นะครับเลเขามีเรียกว่าสามารถสร้าง character ได้แล้วไปชวนเชิญชวนให้ไปเล่นกันได้ครับแล้วก็ที่ซองตอนนี้นะครับก็จะมีหลากหลาย character เลยที่ซองใช่ครับก็ฝากนะครับไปซื้อกินกันได้นะครับ
โอเคได้ละ
นะครับ แล้วก็สำหรับผลงานของเรานะครับ ก็ล่าสุดก็ อ๋อโอเค
แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เนาะยิ้มเวยิ้มเลใน way ของคุณแต่ละคนยิ้มยังไงกันบ้างไหนส่ง
ครับ อืม
อ๋อ
อ่ะเริ่มจากฝั่งไหน
เริ่มจาก
อ่ะครูก่อนนะครูมา
เริ่มจากคุณก่อนเลย
อ่า
ยิ้มสดใสครับ
อาหาร
คือยิ้มเห็นฟันอาจจะเห็นบ่อยแล้วผมไม่เห็นฟันมากเลยครับเรานี่เป็นแบบ
อ่ะคุณละทีนี้ละ
ผมอ่า signature ผมเป็นยิ้มเห็ดฟางครับผม
อ่า
ยิ้มแบบว่าตาตี่แล้วก็เห็ดฟันเลยครับหนึ่งสองสาม
เอาประเด็นนิดนึงเนาะวันเกิดเราเนอะวันนี้นะผม
อ๋อครับ อ่าก็
Happy birthday ค่ะลูก
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เป็นไงบ้างกับวันเกิดในปีนี้คุณพล
ก็รู้สึกรู้สึกโตขึ้นหนึ่งขวบหนึ่งปีหนึ่งปีแบบว่าแบบว่าตอนนี้อายุยี่สิบเอ็ดแล้วก็อ่า หวังว่าจะเป็นเขาเรียกอะไรแบบในอนาคตก็ จะเขาเรียกสัญญาว่าจะเป็นศิลปินที่ดีแล้วก็พัฒนาตัวเองตลอดไป
อ่า
ครับ
ปีนี้กี่ขวบแล้วคะ
ยี่สิบเอ็ดครับ
แล้วถือว่าเป็นปีดีๆมีอะไรเข้ามาบ้างวันเกิดปีนี้ของเรา
ก็อย่างแรกเลยอ่ะเป็นปีที่ได้เจอเพื่อนๆสิบเอ็ดคนนี่ เป็นเพื่อนที่แบบว่าฝ่าฟันอะไรมาด้วยกันแล้วรู้สึกว่าเป็นเป็นเหมือนกลุ่มที่รู้สึกว่าเฮ้ยกลุ่มนี้แหละเป็นกลุ่มที่ใช่ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นเหมือนสิ่งที่เราได้รับมาในปีที่ผ่านมา แล้วก็รู้สึกว่าเป็นเป็นอะไรดีๆที่เข้ามาในตัวครับผมแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือรู้สึกว่าเหมือนช่วงนี้กำลังจะแบบมี ผลงานใหม่ๆเข้ามาตลอดเลยรู้สึกว่าอ่าอยากให้ทุกคนติดตามด้วยเพราะมันเป็นมันเป็นเอาง่ายๆคือคุณให้ของขวัญผมมาผมก็มีของขวัญให้คุณด้วยครับ
วันเกิดปีนี้เราตั้งเป้าตัวเองยังไงบ้างครับ
ก็ ผมแค่รู้สึกว่าอยากให้อยากให้ตัวเอง เหมือนพัฒนา skill ของตัวเองให้ดีขึ้นแล้วก็อยากจะเหมือนแบบผลิตผลงานใหม่ๆขึ้นมาไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่แบบแค่ในแค่ในวงอยากอยากเหมือนในอนาคตหวังว่าตัวเองสามารถทำแบบโซโล่อะไรอย่างนี้ได้
ช่วงระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมาคุณทำงานหนักไปไหม
อ๋อ ก็ถามว่าถามว่างานหนักไหมก็
อ่า
ก็ยอมรับว่าหนักนะฮะแต่แบบรู้สึกว่าเหมือนเราพอเราคุ้นชินกับมันไปแล้วอะฮะก็เลยรู้สึกว่าเราเราสนุกกับการทำงานแล้วก็เหมือนแบบมันได้มันได้เจออะไรใหม่ๆแล้วก็มันเป็นประสบการณ์ให้เราแบบได้ใช้ต่อในอนาคตนะ
อย่างคุณเนี่ยต้องเรียนด้วยทำงานด้วยจัดการกับชีวิตยังไงอะ
อ๋อก็เรื่องถ้าเรื่องเรียนกับเรื่องงานก็บอกเลยว่าอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันอยู่เป็นประธานก็แบบเหมือนมีกลุ่มเพื่อนคอยช่วยด้วยแล้วก็เหมือนแบบว่าเหมือนเวลาเรียนก็คุยกับอาจารย์ว่าแบบเราต้องเรามีวิชาที่ต้องลานะหรือแบบต้องมีวันที่เราต้องไปทำงานอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบว่า
อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
เหมือนคล้ายๆจีบอาจารย์ไม่หน่อยๆจะได้รู้ว่าเออเราทำงานนะครับไม่ได้ไปไม่ได้ไม่ได้แบบโดดเรียนอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้โอ้ยเอออะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่า
ไม่ได้โอเอ
ผ่านมาได้ด้วยดีครับ
ปี
แล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อนๆได้ของขวัญหรือยังได้ของขวัญจากใครบ้างหรือยังคะ
อย่าง
อืมบอกบอกตอนนี้เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์ครับ
อ๋อ เอ้ย
อ่าแสดงว่าเตรียมไว้แล้ว
เดี๋ยวมาเลย
<laughs>
อ้าว
อ่ะจริงๆแล้วเวลาวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยในในของเพื่อนๆในกลุ่มจะมีโปรเจกต์หรือว่ามีเซอร์ไพรส์อะไรกันไหมฮะจริงๆแล้วอะ
คือคือคือเอาเอาปกติเลยก็คือจะเซอร์ไพรส์เค้กกันแต่ว่า
อ่า
เราเราเซอร์ไพรส์กันจนแบบก็ดูกันออกแล้วว่าเออเดี๋ยวก็คงมีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
แต่ว่ากี่ก้อนอันนี้ก็เดี๋ยวอีกเรื่องหนึ่ง
อย่างคุณได้มีของขวัญอะไรให้ตัวเองไหมคุณ
ของขวัญนะฮะก็น่าเป็นเนี่ยซองเลครับหมายถึงว่าขนมเลแล้วผมผมชอบรสนี่เลยครับรสอ่า
อ่า
เขาเรียกอะไรรส hot chili squid สักอย่างที่เป็นแบบรสสีซองสีทองทอง
สีส้มอ๋อสีทอง
ใช่ใช่ใช่ครับ
ระวังวันนี้นะเดี๋ยววันนี้ได้เลเต็มไม้เต็มมือเลยนะ birthday
โอ้ยครับ ขอบคุณเลด้วยครับ
คนปกติเวลาวันเกิดของเรามันกับที่บ้านเรามีไปทำมงทำบุญหรือว่าอะไรกันบ้างไหมฮะ
<laughs>
บ้านบ้านเป็นสายแบบทำบุญนะครับชอบชอบพาไปตักบาตรแล้วก็พาไปไหว้พระอะไรอย่างนี้แต่ก็เหมือนปีนี้ไม่ได้ไม่ได้อยู่กับที่บ้านเพราะว่าต้องมาทำงานก็เลยแบบเหมือนไหว้พระออนไลน์ไปก่อนนะครับอะไรอย่างนี้แม่
อ่า
อ่า
ก็ส่งบทสวดมาให้อะไรอย่างนี้แล้วก็บอกว่าเออเนี่ยภาวนาอวยพรให้ลูกนะครับอะไรอย่างนี้ครับผม
อย่างพ่อกับแม่ว่าไงบ้างสำหรับวันเกิดปีนี้ของเราเขาให้คำเขาอวยพรเราหรือยังที่บ้านพ่อพ่อกับแม่
เออ อ๋อ เรียบร้อยครับก็พ่อแม่ก็เหมือนแบบว่าเหมือนก็ บอกว่าเอ้ยขอให้เป็นปีที่แบบว่าสมสมสม สิ่งที่เราปรารถนาไว้ขอให้ปังๆรวยๆขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะก็พ่อแม่ก็บอกประมาณนี้
อ่ะอ่ะช่วงนี้บ้านเรามีบ้านแฟนคลับชื่อว่าชื่อด้อมเลยนะ
อ๋อครับ BEUS อ่า
บี อาร์ ครับ
มีการสื่อสารบ้างไหมฮะกับแฟนคลับหลังจากมีชื่อบ้านชื่อด้อมเรียบร้อยแล้ว
ดีไหมฮะแบบ
สื่อสารนี่คือหมายถึงว่า
หมายความว่ามีการพูดคุยกันไหมกับเออกับ บ้านกับ
เพราะส่วนใหญ่ก็จะแบบว่า
อ๋อ
จะจะ
รวมพลมีสเปซมีอะไรพวกเนี้ย
เฟซมีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ค่ะ
พวก ketchup
คือ เรียกว่าคือถ้าถ้าโดยตรงอาจจะไม่มี
อ่ะ
อ่าฮะ
แต่ว่าแบบเราคอยเรียกว่าแฟนเหมือน BEUS ติดตามเราเราก็แอบติดตาม BEUS อยู่เหมือนกันก็เรียกว่าเราพยายามแบบลงอ้อมๆสื่อสารกันอยู่
อ่า อ่า
เราก็คือเข้าไปส่องเข้าไปส่อง
คิดว่า ถ้าคิดว่า BEUS อาจจะเข้าใจสิ่งที่แบบลงอะไรอย่างนี้คิดว่าแบบอาจจะได้รับกำลังใจแบบจากเราไปด้วย
ไปสอบ อ่า
ใช่ครับแต่แบบบางครั้งเราก็มีแบบได้คุยกับ BEUS ใน Ketchup ด้วยครับ
อ่า
อือฮึ
เป็นแอปพลิเคชันที่เอาไว้
คุยกัน
ตอบไว้ไว้แบบ คิว แอนด์ เอ อะไรเงี้ย
อ่าใช่
ใช่คิว
เออ
แอนด์ เอแฟน
ใช่
แบบเป็นแอปที่เหมือนกับเปิดโอกาสให้พวกเราได้
คลับเลย
คุยกัน
มากขึ้น
เป็นไงฮะเวลาคุยกับพี่อัดส่วนใหญ่คุยกันเรื่องอะไร
ก็
ก็ได้เปื่อยเลยครับช่วย
แซวเรื่อยเปื่อยไป
ได้หมดเลยครับทุกเรื่องจริง
ใช่ได้หมดเลยแล้วแต่วัน
ใครเข้าไปคุยบ่อยที่สุดคะเราสองคน
น่าเป็นอลัน
น่าจะอลันนะ
ใช่ครับอลัน
อาเป็นหัวหน้าทีม
ใช่
ใช่ leader ครับ
เขาแบบมีเหมือนแบบเป็นสโลแกนเขาแบบอลัน Sunday มาทุกวันอาทิตย์มาชวนคุยอะไรอย่างเงี้ย
อลัน Sunday ใช่
ใช่
เวลาคุยกันนึกแบบว่าเออแบบมีบอกกันไหมว่าอยากอยากจะเจอแบบนู้นอยากจะให้บัสทำอะไรอย่างนี้อะไรอย่างนี้ประมาณนี้มีบ้างไหม
ก็เอาจริงก็มีบ้างครับแต่เหมือนแบบเราก็อ่าบางบางบางอย่างเราก็ฟังเอาไว้บางอย่างมันก็ทำไม่ได้เราก็เลยแบบอ่ะเราก็ลองดูไว้เฉยก็อยากให้ติดตามในอนาคตว่า
เราได้ติดตามกระแสข่าวของพี่อัดบ้างไหมครับ
อ๋อ ก็ ล่าสุดล่าสุดมันมีเรื่องเรื่องเรื่องโหวตอะไรเงี้ยก็ก็ติดตามอยู่แล้วก็รู้สึกว่าเห็นเห็นทุกคนกำลังสู้เรื่องโหวตกันอยู่ก็แบบว่าอยากอยากขอบคุณทุกคนมากๆที่แบบเป็นเขาเรียกอะไรเป็นเหมือนแบบพลังเป็นกำลังใจให้พวกเราเสมอมาครับ
จริงๆแล้วบางทีมันจะไม่มีปัญหากระแสดราม่าเหมือนกันเนอะกับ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 พี่อัดอะไรอย่างเงี้ยฮะที่จะต้องมีการสื่อสารกันไหมว่าเอ้ยอยากให้มีดราม่ากันมีอะไรกันอะไรเงี้ยให้แบบว่าเออจะอยู่กันด้วยความรักอะไรประมาณเนี้ย
ครับ อ่า
คือก็คือถ้าถ้าเรื่องดราม่าก็แน่นอนครับว่าจริงๆพวกเราไม่อยากให้เกิดเรื่องนั้นขึ้นกันอยู่แล้ว แต่ว่าทางก็เข้าใจครับว่าคือคนคนมันเยอะก็มีการไม่เข้าใจกันบ้าง แต่ว่าก็ทางที่ดีครับเราก็รักกันไว้ดีที่สุดครับ
อยากอยู่ในด้อมที่แบบน่ารักน่ารักครับผม
อาจจะด้วยความที่แบบว่าเราแบบว่าเพิ่งเดบิวต์เนาะแต่ว่าแบบกระแสเรามาแรงมากอะไรอย่างเงี้ย เราแบบว่ารู้สึกยังไงที่ด้อมเราแบบโตไวมาก
ก็รู้สึกเหมือนเป็นครอบครัวที่เหมือนมีคนเพิ่มเข้ามาเยอะขึ้นเรื่อยๆครับ แล้วก็อยากจะอยู่ด้วยกันเอ็นดูกันตลอดไปอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเราตั้งรับกระแสที่เรามันเข้ามาเร็วๆเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ก็เอาจริงก็ความจริงเราเรารู้นะฮะแต่ก็อยากให้อยากให้มันเป็นเป็นเขาเรียกอะไรแบบเป็น อยากให้แบบขั้นตอนของของของกันเองอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ไม่ได้อยากเข้าไป เข้าถึงมาขนาดนั้น
ถ้าเป็นไงบ้างกับกับความ ก้าวหน้าของพวกเราที่แบบมันเหมือนก้าวกระโดดเลย
ต้องบอกว่าความร้อนแรงยิ่งกว่าสายการบินประเทศไทยเออ
จริงก็ก็เห็นอยู่เรื่อยๆครับแล้วก็ดีใจที่เหมือนแบบมีคนรักพวกเรามากขึ้นทุกวันครับแต่ว่าพวกเราก็ นั่นแหละพวกเราก็รับรู้แล้วพวกเราก็ดีใจแต่ว่าสิ่งที่พวกเราอยากทำก็คือพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆให้เหมือนแบบคุ้มค่ากับการที่พวกเขารักเรา
อย่างพวกเราเนอะก็คือเพิ่งเดบิวต์แต่ว่าก็เริ่มมีชื่อแบบเข้าชิงหลายรางวัลแล้วอะไรเงี้ยเป็นไงบ้างคะ
ก็ก็ขอบคุณครับที่เรียกว่าให้โอกาสในการ ได้ไปเจอประสบการณ์ใหม่ๆ ใช่ครับ
สั้นมาก
มีใครจะเสริมไหม
ก็ก็ถ้าได้ถ้ามีโอกาส
คนช่วยหน่อยคน
ถ้าถ้ามีโอกาสอะไรอย่างนี้เราก็เราก็ขอบคุณทุกคนแล้วกันที่แบบว่าคอยเป็นคอยเป็นแรงใจ คอยเป็นเหมือนว่ากำลังกำลังกำลังใจเล็กๆให้ให้พวกเราบัสได้แบบว่าเติบโตกันไปเรื่อยๆครับผมก็อยากขอบคุณทุกคนมาก
เวลาแบบว่าพวกเราไปออกอีเวนต์เนอะแฟนๆก็คือจะมารอกันแบบว่าสู้แดดมากอะไรเงี้ยเออเราจะได้ติดตามข่าวภาพบ้างไหม
ๆเห็นนะก็
เป็นไงบ้าง
แต่ดูดูในแอบดูใน X ในในทวิตเนี่ยก็ก็เห็นเยอะมากว่าแบบมีคนคอยมารอเราตั้งแต่แบบบางบางบางงานนี่ตั้งแต่ตีห้าอะไรอย่างเงี้ยรถติดมากก็เอาจริงๆก็ขอบคุณมากๆครับที่มาตามแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบเขาเรียกอะไรแบบดูแลตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนก็อยากให้แบบว่า safe ๆกันด้วย
โอเคงั้นฝากงานผลงานของพวกเราเลยเพิ่งออกไปนะ music marketing
อ๋อใช่ครับก็อยากจะฝากเพลงล่าสุดของพวกเราด้วยครับผม Feeling แบบว่าอูครับผมก็สามารถไปดูได้ที่ไหนครับน้องฮาร์ท
ก็ดูได้ถ้าฟังเอาฟังก่อน ฟังได้ทุกสตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มเลยครับ
ฟังก่อน
แล้วก็ถ้าอยากดูมิวสิกวิดีโอเนี่ย
อ่า
สามารถดูได้ที่ YouTube ช่อง
ธนาเลเวลครับ
สีอะไรครับ สีฟ้า
อ่า
ครับผม
โอเคขอบคุณค่ะ
ค
ครับครับ